ความรู้สึกของผม คุณนัท โซนเนี้ยมันกลายเป็นว่า มันเป็น tropical soda ที่ประธานหลักอะคือสถานพยาบาลไปเลย มันเหมือนกับการจัดสถานพยาบาลใน tropical soda ไปเลย ซึ่งปกติแล้วคืองานคุณคุณนัทอันเดิมเนี่ยนะครับ ท่านเพื่อสังเกตได้ tropical soda อ่ะสถานพยาบาลโซนจะอยู่ตรงบอลลูนแทนบอลลูนเมื่อกี้ใช่ไหมครับ แต่ณเวลานี้เปลี่ยนสถานพยาบาลลงมาข้างล่างบริเวณหาด แต่ปรับความรู้สึกของ เอ่อ สถานพยาบาลเดิมเนี่ยนะครับกลายเป็นสถานพยาบาลที่ครอบอยู่ใน Tropical Soda คือแนวคิดอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นแนวคิดที่ดีนะ มันไม่ใช่ว่าเออเอะอะจะต้องแบบ Tropical Soda ก็ต้องเป็น Tropical Soda ไปเลยอะแต่ของคุณมันเป็นเหมือนสถานพยาบาลที่อยู่ใน area ของสถานพยาบาลที่มันมีความรู้สึกของ Tropical Soda อันนี้น่าสนใจ อันนี้คือแตก detail เลยนะ ด้วยอะไรรู้ไหมนะครับ ด้วย skin สองอันนี้ที่คุณเอามาไว้ไกลๆสถานพยาบาลมันทำให้ความรู้สึกมันเชื่อมมา กับอีกทั้งคือตัวรั้วของสถานพยาบาลบริเวณนี้ทำให้ความรู้สึกว่า คือให้คุณคิดภาพตามนะ เหมือนอันนี้หยาบคายนิดนึงนะครับ เพราะไม่รู้จะจะยกตัวอย่างอะไรให้เห็นภาพชัด เหมือนเวลาหมาหมาจรหมาจรจัดอะหรือหมาวัดวัดอะครับเออมันไปเยี่ยวเยี่ยวเพื่อขยาย area หรืออาณาเขตของมันอะนะครับ ใช้กับการยกตัวอย่างกรณีนี้ได้ดีนะครับ ถ้าคุณคิดดูนะ ถ้าตัว skin แม่คุกกี้อยู่ใกล้เฉพาะเพียงสถานพยาบาล แล้วรั้วสถานพยาบาลเนี่ยนะครับ อยู่ใน area เนี้ยคือบล็อกไปเลยเนี่ย ความเป็นสถานพยาบาลมันก็จะอยู่แค่นี้เว้ย แล้วที่เหลือมันก็จะเป็น tropical soda แต่คุณนัททำแล้วรอบเนี้ยคุณนัทเอาตัว skin สถานพยาบาลเนี่ยมาอยู่ไกลๆด้วย แล้วก็เอาตัวรั้วสถานพยาบาลเนี่ยกำแพงเนี่ยนะครับมาไว้ไกลๆ เพื่อให้สื่อว่าใน area อยู่อื่นที่บริเวณใหญ่ขนาดเนี้ย เออมันเป็นเขตพื้นที่ของอาณาจักรนี้อยู่นะเว้ย อ่า อ่า feel feel กลิ่นฉี่หมาหมาเยี่ยวอะแหละนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับทำออกมาได้ดี ต้องกลับมาชมอีกรอบ เพราะว่าเมื่อกี้ ดูไม่ละเอียดพอนะครับ ก็เลยต้องขอคุณนัทไงว่า เอ้ย เดี๋ยวรอนิดนึงก่อนปิด stream ว่าจะดูให้อีกรอบแบบ clean clean clear เลยนะครับ อ่า โซนนี้เนาะนะครับ โซนนี้ สามารถเดินมาจากตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวาเนาะนะครับ มาถึงโซนผีสิงแล้วก็เชื่อมมาถึงโซนนี้โดยการผ่านสะพานมา อีกทั้งถ้าเกิดนะครับบริเวณเนี้ยนะครับ ไม่ไปทางด้านหน้าเมื่อกี้ก็ข้ามสะพานมาได้เลยเหมือนทางลัดอะไรเงี้ยเพราะว่าโซนมันไกลไป อันนี้เข้าใจ ลดทอนได้ดี คือเป็นการลดทอนโซนได้ดีครับ คือบางอย่างถ้าเกิดมันไกลไปแล้วเรามัวแต่ว่าเออจะต้องมาเข้าทางนี้ทางเดียวเนี่ย แล้วกว่าจะเดินไปถึงโซนสวนสนุกได้เนี่ย ผมว่าคุกกี้มันไม่ค่อย flow ครับ มันมันกว่าจะถึงโซนนั้นมันยากนะครับ แต่การที่เขาจะมาโซนนี้แล้วก็มีทางลัดให้เขาเลยเนี่ย มันก็เป็นจุดที่น่าสนใจ แต่มีสัก สองสามอันเนี่ยกำลังดี แต่ถ้าเกิดมีเยอะไม่ไม่ work แล้ว เนาะทำเป็นยังไงครับโซนนี้นะครับ เปิดมาด้วยของเล่นจิ้งจอกนะครับ แล้วก็มี Kingdom Pass น้องเป็ด ตรงนี้น่าสนใจเป็นการเอาตัว รั้ว อ่ะโซนนี้ โซนนี้โซนเดียวอ่ะ เป็นโซนที่น่าสนใจมากนะครับ อืม เพราะว่า หลายๆคนเนี่ยจัดรั้วที่เป็นโซน snow เนี่ยได้ ได้ ได้แปลกๆนะครับ แต่คุณเนี่ยจัดออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ อีกทั้งเนี่ย มันทำให้ผมนึกถึง feel ของบรรยากาศที่มันเป็นญี่ปุ่นจริงๆอ่ะเป็นจีนเป็นญี่ปุ่นเป็นเกาหลีจริงๆอ่ะที่ ปกติแล้วเวลาตำหนักพักร้อนหรืออะไรบางอย่าง มันก็จะมี feel เหมือนอ่าตัวตำหนักที่อยู่ติดกับธรรมชาติแบบนี้แหละนะครับ แล้วมันก็จะมีเหมือนเสาชิงช้าหรือว่าตัว ตัวอนุสาวรีย์หรืออะไรบางอย่างที่เป็นเหมือน เวลาเราดูซีรีส์เกาหลีที่มันหรือว่าซีรีส์จีนนะเพื่อนๆที่มันที่มันเอ่อ ที่มันเป็นแนวกำลังภายในหน่อยอะนะเออเราจะเห็นบรรยากาศอย่างนี้เยอะนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี อ่ะเดินข้ามสะพานมาครับ มา โซนหอนาฬิกาเนาะอ่าเดินล้อมรอบนะครับ แล้วก็โซนเนี้ยนะครับ มันจะเข้าไปสู่ Tropical Soda แล้วนะนะครับ กลิ่น Tropical Soda มันเปิดมาก่อนนะครับ เนี่ยกลิ่น Tropical Soda มันเปิดมานิดนึงนะครับ เพราะ เหมือนเป็นการเปิดเปิดโซน เหมือนเอา Tropical Soda แรกมาเปิดโซนเพื่อที่จะไปสู่โซนใหญ่ของ Tropical Soda ที่กำลังจะไปถึงเนาะ โดยองค์ประกอบนี้อ่ะน่าสนใจอีกแล้วนะครับ เป็นการจัดองค์ประกอบของบล็อกเหลี่ยมๆที่ การหันของบ้านคุกกี้กับการหันของตัวโรงงานนกเนี่ยเป็นการหันคนละด้านเลย แต่วิธีการยิงพื้นเข้ามาแล้วก็ทำให้มี area หน้าบ้านคุกกี้บริเวณอย่างเงี้ย มันเกิดเสน่ห์ที่ดูน่าสนใจ มันเหมือนเป็น อ่าบ้านคุกกี้นะเป็น โรงงานอ่าเป็นบ้านพักคนงานของอาคารนกนี้ที่เหมือนก็เปิดหน้าร้านอยู่ภายในอะไรเงี้ยนะครับ น่าสนใจนะ ตรงนี้ข้ามสะพานมาเนาะ อ่าใจเกเรนี่ไงอนุสาวรีย์ใจเกเรนะครับ เดินข้ามสะพานนะครับอ่าอันนี้น่าสนใจอีกแล้วเนาะอ่าบริเวณนี้เขาแบ่งน้ำออกเป็นสอง เหมือนเหมือนแบ่งน้ำเป็นสองฝั่งนะครับโดยฝั่งแรกเนี่ยมันอยู่บริเวณฝั่งนี้นะครับ กับฝั่งที่สองมันอยู่บริเวณฝั่งนี้โดยน้ำตรงเนี้ยนะครับให้ความรู้สึกว่ามันมันก็เชื่อมต่อมาจากตรงนี้แหละแต่เขาหลอกตานะนะครับ น้ำตรงเนี้ยนะครับเหมือนเป็นตัวกั้นนะครับที่ทำให้รู้สึกว่าบริเวณฝั่งเนี้ยนะครับคือบริเวณที่มันติดกับตัวสวนสนุกด้านบนเนาะแล้วก็บริเวณนี้คือโซนบ้านคุกกี้นะครับกับบาร์เล็กๆมาดู Tropical Soda วิธีการทำโซนนี้ของคุณก็น่าสนใจนะนะครับมีทั้งวิธีการจัดองค์ประกอบของบ้านคุกกี้ที่หันหน้าเข้าหากันนะครับเหมือนเดิมเลยเหมือนเอาเอาตัวงานของ Tropical Soda เดิมอ่ะมันมีจุดหนึ่งที่บ้านคุกกี้หันหน้าเข้าหากันจำได้ไหม นะครับ ยกมาไว้ตรงนี้เลยมันเป็นองค์ประกอบเดิมนะครับแล้วก็ตัวระเบียงตรงนี้ทำน่าสนใจนะครับเล่นเล่นเล็กๆแต่ Impact ไอ้ตัวเนี้ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องอันนี้คือสองคูณสองบล็อกพื้นเนาะเล่นเล็กๆครับเล่นร่วมกับน้ำแต่ว่า Impact สร้างสร้างสร้างแรงดึงดูดมากกว่าตัว เอ่อบาร์ทางซ้ายอีกอีรั้วเนี่ยนะครับแรงดึงดูดสูงแต่ว่าอาจจะไม่สู้ตัว แลนด์มาร์คภูเขาหรอกเพราะว่ามัน limited เนาะแต่มุมเสน่ห์เสน่ห์เงี้ยแรงดึงดูดมันจะสูงนะครับเล่นน้อยแต่ได้เยอะบางคนเนี่ยตกแต่งเมืองพื้นที่ยี่สิบคูณยี่สิบยังเล่น Impact ไม่เท่าไอตัวระเบียง ขนาดสี่คูณสี่ สองคูณสอง อ่าบล็อกพื้นนี่เลยนะครับตรงนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะ นะครับแล้วก็พื้นที่นั่งกินบริเวณนี้ก็น่าสนใจ นะครับ อืม แล้วก็เชื่อมไปบริเวณด้านหลังที่เป็นสถานีตำรวจนะครับกับโซนสตรอเบอรี่นะครับเรียกว่าโซนสตรอเบอรี่ไปเลย แต่ ยังไงก่อนอันนี้เพิ่งสร้างเสร็จ เพิ่งอัปเกรดเสร็จนะครับซึ่งเป็น skin ซึ่งไม่เข้า คือเขาคือเขาคือเขายังไม่ได้เปลี่ยนเพื่อนๆเขาเขาไม่เอาเป็นสีนี้หรอกเขาจะเอาเป็นสตรอเบอรี่แน่นอนเพราะว่าโซนมันอยู่ติดกับปราสาทเค้กแล้วก็อยู่ในโซนของสตรอเบอรี่แล้วเนี่ยเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนี่ยตั้งแต่ที่ผมไล่โซนมาตั้งแต่ทาง Tropical Soda ทางซ้าย เพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าวิธีการรวมโซนเนี่ยเป็นยังไงผมมักจะบอกเพื่อนๆหลายๆครั้งว่าเอ้ย คุณควรจะรวมโซนโรงงานหรือว่าจะกินคุกกี้หรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่ในโซนเดียวกันกับมันมันจะทำให้เกิดความกลมกลืนในพื้นที่แล้วก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งในการจัดพื้นที่ให้อย่าง คุ้มค่าจะทำให้การตกแต่งดูไม่อึดอัดเนี่ยถ้าใครได้มีโอกาสเดินตามตั้งแต่แรกมาคุณจะรู้ว่าโซนมันเป็นโซนที่ดีแล้วก็มีเนื้อเรื่องที่ไหลมาตามลำน้ำตามคอนเซปต์ที่เขาได้วางไว้ตั้งแต่แรกได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ดูไม่ขัดแย้ง อาจจะมีตรงนี้นิดนึงที่มีตัว skin สถานพยาบาลที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จอันเนี้ยเขาน่าจะอัปเกรดจากตัวสถานพยาบาลเดิมนะครับซึ่งตอนผมกดเข้ามาดูเขายังไม่ได้เปลี่ยน skin นะครับ เนาะ หลังจากเนี้ยอันเนี้ยนะครับก็ข้ามสะพานมาอีกโซนหนึ่งที่ผมบอกเนาะเออก็จะเข้าไปบริเวณตัวปราสาทผีสิงปราสาทเค้กแดงใช่ไหมครับอืมแล้วตัวปราสาทเค้กแดงเขาก็เอาตัวอ่า อ่าของเล่นตัวเพลที่นะครับ เพลที่ที่เอาตัวแยมแดงกับตัวโรงงานสตรอเบอรี่เนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับมันก็เลยดูกลมกลืนไงนะครับเนาะแล้ว มันก็จะไอตัวเนี้ยเป็น key หลักในการเชื่อมเข้าไปตัวสวนสนุกนะ ถามว่าธรรมชาติกับสวนสนุกไปด้วยกันข้างๆกันได้ดีไหมก็ไปได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีตัวเชื่อมที่เป็นสตรอเบอรี่ มาอยู่ข้างๆกับสวนสนุกเนี่ยมันอาจจะดูขัดแย้งกันอยู่นะครับ ตัว ตัวเค้กแดงตัว เค้กเวลเวทของเล่นตัวสตรอเบอรี่ตัวร้านแยมเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้นะครับโซนต่อไปที่มันกำลังจะเชื่อมเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นโซนสวนสนุกเนี่ยทำให้มันสามารถอยู่บริเวณนี้ได้ข้างๆกับโซน สตรอเบอรี่กับตัวเค้กแดงเพื่อนๆนี่แหละครับคือวิธีการจัดแบบเป็นโซนนะครับโดยเปลี่ยนผ่านความรู้สึกผ่านโรงงาน ทำให้ค่อยๆเดินก้าวทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วไปจบที่โซนนั้นได้อย่างพอดิบพอดีเนาะ อืมนะครับ โซนสวนสนุกไม่ได้หวือหวาเจจัดเจนจัดจ้านเท่าสวนสนุก อ่าของเมืองเพื่อนๆหลายๆคนที่ทำอาจจะทำเป็นลานกิจกรรมหรือว่าพื้นที่เปิดโล่งชัดเจนมันก็จะมาเป็นสไตล์เป็นทรงเป็นซอยในรูปแบบของเขาก็เข้ากันกับพื้นที่ของเขากับบริบทของเขาได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับอันนี้อ่าก็สามารถอยู่ได้เนาะสามารถอยู่ได้ ประมาณนี้เลยหมดแล้วนะครับ ตัว อันนี้จริงๆควรจะดูก่อนควรจะแนะนำก่อนนะครับแต่ลืมแนะนำเนาะเริ่มต้นนะครับคอนเซปต์ของเมืองนี้อีกรอบหนึ่งเนาะคือเขา เขาเขาตีความนะครับเมืองของเขาเนี่ยว่า เขาอยากให้ความรู้สึกของเมืองของทั้งหมดเนี่ยนะครับมันคือ snow นะครับที่ค่อยๆละลาย เปลี่ยนผ่านความรู้สึกผ่านต้นไม้ snow นะครับ ที่เล่นสลับกับต้นไม้เขียวนะครับต้นสนเขียวที่มีความหนานะตอนแรกมันอาจจะบางแต่ตอนนี้มันหนาและขอบมันชัดมันชัดเจน เวลามองแบบโดยรวมเนี่ยมันมีความชัดของโซนที่ชัดเจนนะครับ แล้วพอใส่ต้นไม้ให้มันหนาขึ้นเนี่ย ความชัดของทางซ้าย การแบ่งแยกโซนที่ดีของทางซ้าย แล้วก็ไล่โค้งลงมาจนถึงทางขวาเนี่ยมันชัดเจนไปในตัวของมันเองเลย แต่กับการณเวลาแรกเนี่ยนะครับพอมันบางเนี่ยสโนว์ที่อยู่ด้านบนเนี่ยมัน มันมาแทรกซึมความรู้สึกของไอตัวโซนด้านล่างจนเกินไปจนทำให้มันประสานจนมันมันเกือบจะเละได้เลยนะณเวลาเนี้ยต้องบอกได้เลยว่า success แล้วสำหรับการแต่ง อืม success แล้วนะครับ